สวัสดีครับก็กลับมาพบกับการสปอย bleach ภาคสงครามเลือดพันปี อี พี ที่ ยี่สิบสี่ กันต่อนะครับสามารถรับชมทุกตอนได้ที่ เพลย์ลิสต์ด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับหลังจากที่ซารากิเกมบจินั้นสามารถเอาชนะพลังแห่งจินตนาการของแกรมมี่โทเมอักที่แข็งแกร่งได้ป้อมปราการนะครับที่เป็นเวทีประลองขนาดใหญ่นั้นก็ได้พังทลายลงเหล่ายมทูตสมาชิกหน่วยนั้นก็สัมผัสได้ถึงแรงดันวิญญาณครับที่สงบลงแล้วของหัวหน้าซารากิของเขาก็คงคิดว่าการต่อสู้นี้ได้จบลงแล้วนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็ได้วิ่งไปหาเกมจินะครับด้วยความดีใจ ส่วนเกมจินั้นก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าแม้แต่เวทีประลองนี้ก็ยังไม่เหลือ รวมถึงรอยเลือดทั้งหมดก็หายไปด้วยเช่นกัน แล้วเกมจินั้นก็ได้กลากเลือดออกมาครับก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะบาดเจ็บไม่น้อยอยู่ทีเดียวเลยนะครับคงมีอวัยวะบางส่วนเสียหายหูของเขาก็เหมือนจะอื้อด้วยนะครับเพราะว่าแรงระเบิด ให้ตายสิแบบนี้เกมจินั้นก็ได้พูดขึ้นเกมจินั้นก็ได้ร้องเรียกหายาชิรุมันจบแล้วเจ้าอยู่ที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าจะมีเพียงชุดของยาชิรุครับที่ตกอยู่บริเวณเท้าของเกมจิ เกมจินั้นจะเหยียบอยู่แล้วครับแต่ไม่รู้นะครับว่าเขานั้นได้เห็นมันหรือเปล่าขณะเดียวกันครับที่สมาชิกของหน่วยนั้นก็ได้เข้ามาที่เกมจิพอดีเกมจิจึงให้พวกเขานั้นได้ตามหายาชิรุแต่สมาชิกหน่วยบอกว่าพวกเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสแรงดันวิญญาณของยาชิรุได้ เลยไม่น่าที่จะอยู่แถวๆนี้หัวหน้ายังหาไม่เจอเลยและพวกเขานั้นจะหาเจอได้ยังไงกันเกมจิจึงตะโกนนะครับไล่ให้พวกเขานั้นออกไปตามหา หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้การรับครับและก็แยกย้ายกันไปตามหาในทันทีแต่อึดใจเดียวครับคล้อยหลังไปนิดเดียวก็ได้มีสายฟ้าฟาดนั้นลงมายังสมาชิกหน่วยในทันทีพร้อมกับเสียงที่พูดขึ้นมาร่วมกลุ่มกันแบบนี้มันก็สวยที่จะได้จบในทีเดียวผู้ที่ปรากฏตัวออกมาก็คือกลุ่มของ sternritter ผู้หญิงสี่คนซึ่งด้านหน้าก็คือแคนดิสเกปนิสอักษรทีผู้ใช้พลังของสายฟ้า ซ้ายมือนั้นก็คือจีเซเวเซลอักษรแซดผู้มีพลังของซอมบี้ด้านหลังนะครับที่อกโตๆหน่อยก็คือมิดิน่าเอ็กเอลอนอักษรพีผู้มีพละกำลังอันมหาศาลและสุดท้ายครับคนที่กางร่มอยู่ก็คือลิสโตแลมเพิร์ดอักษรจีผู้มีพลังในการกัดกิน แคนดิสนั้นคือผู้ใช้พลังของอสุนิบาตคือสายฟ้านั้นโจมตีออกไปในครั้งแรกทำให้เหล่าสมาชิกหน่วยที่เหลือนั้นก็ต่างที่จะเข้ามาโจมตีในทันทีขณะที่สายฟ้านั้นกำลังฟาดออกไปอีกครั้งเพื่อโจมตีสมาชิกที่เหลือเกมจินั้นก็ได้เข้ามาปกป้องลูกน้องของเขา เกมจินั้นได้กระโดดเข้ามาฟันในทันทีแต่แคนดิสนั้นก็หลบได้และได้ฟาดสายฟ้านั้นไปโดนเกมจิเนี่ยไปเต็มๆด้วยนำซ้ำยังโดนหมัดอันทรงพลังของมิดิน่านั้นอัดไปยังสุดแรงด้วยจนร่างกายของเกมจินั้นก็ได้หล่นลงไปกระแทกพื้นอย่างจัง แกนดิสได้พูดว่าเจ้าสู้กับแกมมี่แล้วเอาชนะมาได้เจ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆนะเหรอขณะที่สมาชิกในหน่วยนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกมจิ ริโตโต้นั้นก็ได้ใช้ปากขนาดใหญ่อันทรงพลังของเธอนั้นงาบนะครับพวกเขาไปหลายคน มันเป็นตัวอะไรกันเนี่ยหยุดนะพวกแกเกมจินั้นไม่อาจที่จะทนรับได้กับการกระทำแบบนี้เกมจิพยายามพยุงร่างของตัวเองนั้นขึ้นมาอีกครั้งแต่ทว่าเศษซากหินขนาดมหึมานั้นที่มิดิน่านั้นได้ยกมันขึ้นมาเพื่อที่จะอัดใส่เกมจิไปอีกครั้งเหล่าสมาชิกหน่วยที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งหนีแต่ก็โดนจีเซลนะครับแม่สาวซอมบี้นั้นเข้ามาจัดการอีก พวกสมาชิกหน่วยเมื่อเห็นอย่างนั้นครับก็เข้าโจมตีเธอในทันทีและโจมตีนะครับฟาดดาบก็ไปใส่ตัวของจีเซลได้นะครับกลางลำตัวแต่เลือดของเธอนั้นก็ได้กระเซ็นนะครับไปโดนสมาชิกหน่วยตรงนั้นไปหลายคนเลยทีเดียวครับและเลือดที่โดนตัวของพวกเขานั้นสิ่งนี้จีเซลนั้นได้บอกว่าทุกคนที่โดนเลือดของเขานั้นจะกลายเป็นซอมบี้ หลังจากนั้นครับดูเหมือนว่าหินก้อนยักษ์ที่มิดิน่านั้นนะครับได้อัดกระแทกเข้าไปที่เกมจินั้นก็ดูเหมือนว่าจะโดนไปเต็มๆนะครับทำให้เกมจิในตอนนี้ก็นอนแน่นิ่งไปอีกครั้งหนึ่งแทบขยับตัวไม่ได้เลยครับบัดซบจริงๆมันจบแค่นี้แล้วสินะเกมจินั้นก็ได้พูดทิ้งท้ายขึ้น ส่วนทางฝั่งของสี่สาว Quincy นั้นก็ดูเหมือนว่าจะสนุกมากครับใครจะผิดจากเจ้านี่มาเป่ายิ่งฉุบกันดีกว่าแต่ขณะที่พวกเขานั้นกำลังออกค้อนหรือกรรไกรกันเนี่ยบนท้องฟ้านั้นก็ได้มีการระเบิดขึ้นสี่สาวนั้นก็ได้หันไปสนใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่จุดอื่นกันบ้างครับโอไมดะนั้นกำลังเผชิญหน้ากับนักรบดวงดาราครับซึ่งก็เป็นพวกทหารของ Quincy ทำให้โอไมดะนั้นถึงกับฉุนมากครับที่ต้องเข้ามาจัดการกับพวกลูกสมุนแบบนี้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีเยอะไปหน่อยนะซึ่งแต่ที่จริงแล้วโอไมดะนั้นก็แบกร่างของซุยฟงกับน้องสาวของเขานะครับที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ทำให้เขานั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้เต็มที่นั่นเองครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีลูกบอลไฟของโทบิอุเมะดาบของอินาโมรินั้นก็มาช่วยเขาเอาไว้ครับ และยังมีอิราโกะครับที่อยู่ที่นี่ด้วยตอนนี้พวกเขานั้นก็คิดที่จะไปช่วยเกมจิและก็มาเจอโอไมดะก่อนครับเพราะพวกเขานั้นสัมผัสได้ว่าแรงดันวิญญาณของซารากินั้นก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนแอลงมากแล้วจากการต่อสู้ในครั้งแรกและแรงดันวิญญาณในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนมากๆแล้วนะ และหากว่าพวกมันนั้นสามารถฆ่าเกมจิได้สงครามครั้งนี้ก็จะจบลงในทันที ผู้ไซเยียแกนะครับดูมีความสำคัญมากเลยนะฮิราโกะนั้นก็ให้อินาโมรินะครับช่วยในการรักษาซุยฟงก่อนส่วนเขานั้นก็จะไปช่วยเกมจิครับ ซึ่งจะปล่อยให้เกมจินั้นตายไม่ได้ครับไม่นั้นพวก Quincy มันจะได้ใจ จะต้องปกป้องเกมจิให้ได้ แต่ขณะที่อิราโกะนั้นจะไปช่วยครับเจ้าบัตบีนะครับก็ได้ยิงกระสุน Burner Finger แบบสามนิ้วนะครับเข้ามาดักเอาไว้ เจ้าจะไปไหนฮิราโกะนั้นก็ได้พูดบ้างว่าเจ้าเป็นใครกันจะมาเกะกะอันหรือไม่หรอกก็เกะกะไปแล้วไง บัตบีนั้นได้พูดว่าเดี๋ยวเจ้าจะเหลือแค่โครงกระดูกเปลวเพลิงของข้านั้นจะแผดเผาทั่วร่างของเจ้า มันจะเป็นการตายที่ดีกว่าสระคิมาก ตัดสลับไปที่ลูเคียกันบ้างครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่กับเบียกุยะครับรวมถึงเรนจิครับและคนอื่นๆที่ได้หันมองไปบนท้องฟ้าของเซเรเทครับชายที่ปรากฏออกมาด้านหลังของสี่สาวควินซี่นั้นก็คือพระเอกมาจนได้หมดเวลาจะใช้ตัวแสดงแทน ดูไม่ได้เลยนะแกเคมบจิ แกมาทำอะไรที่นี่ก็มาช่วยนายไงล่ะคนที่ปรากฏตัวออกมาก็คือคุโรสกิอิจิโกะผู้ซึ่งได้มาจากวังราชันวิญญาณและก็ลงมาถึงนี้แล้วครับ เกมบจินั้นได้พูดว่าข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องให้คนอย่างแกนั้นมาช่วยแบบนี้ เออลุกไหวหรือเปล่าเออไม่ต้องห่วงข้าหรอกห่วงตัวแกเองดีกว่าเถอะ เป็นเวลาเดียวกันครับที่อสุนิบาตสายฟ้าของแคนนิดนั้นก็ได้พุ่งโจมตีมายังตัวของอิจิโกะในทันทีแต่อิจิโกะนั้นก็โจเหนือครับเคลื่อนไหวไปทางด้านหลังของแคนนิดและก็จับตัวของเธอนั้นเหวี่ยงไปสุดแรงพร้อมกับสามสาวครับที่เหลือก็ได้เข้าโจมตีในทันที ปากของลิตโต้นั้นก็ได้งาบเสื้อคลุมของอิจิโกะแต่ดูเหมือนว่าทั้งสามคนนั้นจะไม่ใช่คู่มือของอิจิโกะเอาซะเลยครับร่วงลงไปนอนกองกับพื้นทั้งหมดนะครับในชั่วพริบตาเดียวพวกเขานั้นทีแรกก็คิดว่ามันเป็นแค่ความประมาทไปหน่อยแต่ดิตโต้นั้นก็บอกว่าไม่ใช่หรอกนั่นคือคุโรสกิอิจิโกะ ชื่อแรกใน list ของบุคคลที่เป็นสงครามพิเศษยังไงล่ะ แกนดิสนั้นยังไม่ยอมครับจะไกลก็ช่างยกโทษให้ไม่ได้ อารมณ์ของเธอนั้นดูเหมือนว่าจะดุเดือดมากเลยนะเธอยังคงสร้างธนูสายฟ้าขึ้นมากันวาโนบรัสยิงใส่อิจิโกะนะครับไปแต่ดูเหมือนว่าลิตโต้นั้นนะครับพอที่จะรู้ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรอิจิโกะได้หรอก อิจิโกะนั้นก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วครับชุดคลุมของเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะถูกทำลายไปครับด้วยพลังของสายฟ้านี้ สี่สาวควินซี่นั้นยังคงไม่ยอมครับและก็เข้าต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง วัตถุรูปหัวใจที่พวกเขาถืออยู่นั้นก็ได้กลายเป็นหัวใจที่มีปีกนะครับและก็กลายเป็นอุปกรณ์ในการสร้างธนูขึ้นมาครับของควินซี่ในกลุ่มนี้ซึ่งมันก็ถูกใช้งานและก็พุ่งนะครับโจมตีไปยังอิจิโกะ ลูกธนูสายฟ้าลูกธนูซอมบี้ลูกธนูพละกำลังและลูกธนูในการกัดกินนั้นก็ได้พุ่งมายังอิจิโกะแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าอิจิโกะนั้นจะปัดการโจมตีนั้นไปได้ทั้งหมด แกนดิสที่ยังโมโหมากนะครับก็คงยังไม่ยอมครับเขานั้นได้เปิดใช้งานฟินซี่วอร์แตนดิสขึ้นในทันทีส่วนคนอื่นๆนั้นก็ดูเหมือนว่าจะขี้เกียจและก็ยังไม่อยากที่จะใช้วอร์แตนดิสนี้นั่นเองครับ แกนดิสได้บอกว่าข้าจะจัดการเจ้านั่นเองหนึ่งในสงครามพิเศษฟาบัตคงจะชอบแบบนั้นแน่ๆแกนดิสนั้นนะครับก็ได้สร้างดาบสายฟ้านะครับและก็พุ่งเข้าไปโจมตีอิจิโกะในทันทีครับเกิดเป็นการต่อสู้นะครับอย่างดุเดือดกันวาโนเจเวลินดาบสายฟ้านั้นได้พุ่งโจมตีไปหาอิจิโกะครับแต่ดูเหมือนว่าอิจิโกะนั้นก็สามารถใช้คิติกะเทนโจนั้นสวนกลับไปได้ แคนดิสนั้นก็ยังคงไม่ยอมครับได้รวบรวมพลังสายฟ้าอันมหาศาลครับจากทั่วทุกทิศทางเพื่อที่จะโจมตีอิจิโกะไปอีกครั้ง Electrocution สายฟ้าอันทรงพลังมากกว่าเดิมนะครับนับสิบเท่านั้นได้พุ่งไปหาอิจิโกะแต่ก็โดนเคตกะจูจิโซ คือรูปแบบใหม่ของเคตกะเทนโชก็เป็นได้ครับมันมีรูปลักษณ์นะครับคล้ายกับรูปกากบาทซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าจะใช้ดาบสองเล่มนั้นประสานกันและก็ฟาดออกไปมันมีความรุนแรงมากครับ ไม่ต้องถามครับมันแรงมากมันก็โดนแคนดิสไปด้วยอิจิโกะนั้นยังพูดเลยนะครับว่าให้แคนดิสนั้นหลบไปแต่เธอนั้นก็ไม่ยอมหลบครับและก็โดนไปจนแขนขาดแต่เธอก็ยังเรียกให้จีเซลนั้นแม่สาวซอมบี้เนี่ยเข้ามารักษาครับโดยการดึงเศษชิ้นส่วนจากซากศพของทหารควินซี่และก็ไปสร้างแขนใหม่ให้กับแคนดิสได้กลับมาเป็นปกติ แคนดิสนั้นยังคงเข้าโจมตีอิจิโกะอีกครั้งครับแต่ขณะที่เธอนั้นได้พุ่งออกไป Burner Finger กระสุนเปลวเพลิงแบบหนึ่งนิ้วของบัตบีนั้นได้พุ่งนะครับทะลวงลำตัวของแคนดิสไปพร้อมกับสามสาวควินซี่ที่เหลือนะครับไปทั้งหมด จนทำให้สี่สาวควินซี่นั้นก็ชะงักไปทั้งหมดนะครับ บัตบีนั้นมันต้องการก็มาจัดการกับอิจิโกะก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรที่ซับซ้อนแต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ sternritter อีกสามคนได้แก่นายคูปอักษรยูเปเป้อักษร L และก็โรเบิร์ตอักษร N นั้นก็ได้เข้ามาร่วมด้วยซึ่งรวมๆแล้วตอนนี้ก็มี sternritter ถึงแปดคนครับที่อยู่ที่นี่เพราะว่าสี่สาวควินซี่นั้นที่ถูกกระสุนเปลวเพลิงของบัตบีไปก็ไม่ได้เป็นอะไรมากทั้งแปดคนในตอนนี้ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวครับก็คือการเล่นงานอิจิโกะและดูมีทีท่าว่าพวกเขานั้นก็จะเข้ารุมด้วย ซึ่งในขณะเดียวกันครับในอีกมุมหนึ่งของสงครามครับราชาควินซี่ยัวบัตนั้นกำลังเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ยัวบัตนั้นได้พูดถึงกุญแจและอัสวานั้นก็ได้สร้างประจุแสงนะครับบางอย่างขึ้นมาพร้อมกับโยบัตนั้นก็ได้เรียกรวมพลครับบุตรของข้าทุกคนจงมากับข้าอิจิโกะนั้นก็ได้เห็นลำแสงนั้นด้วยครับและก็ได้ยินเสียงคำพูดของโยบัตครับที่พูดกับเขาอยู่ไกลๆแต่เหมือนเป็นธุรกิจครับที่โยบัตนั้นนะครับส่งมาหาเขาเพราะว่าโยบัตนั้นสามารถเข้าถึงควินซี่ได้ทุกคนอยู่แล้วครับก็คงไม่แปลกอะไรที่จะสามารถติดต่อมายังอิจิโกะได้ โยบัตนั้นได้บอกกับอิจิโกะว่าคุโรซากิอิจิโกะผู้ที่นำพวกเราไปสู่แสงสว่างพร้อมชี้นิ้วขึ้นไปยังบนท้องฟ้าเพราะว่าเจ้าอิจิโกะก็ถึงสามารถบุกวังราชันวิญญาณได้เพราะเสื้อที่เจ้านั้นได้สวมอยู่มันมีชื่อว่าชุดโอเคนหรือว่ากุญแจราชา สิ่งที่ทำมาจากเส้นผมและโครงกระดูกของหน่วยศูนย์มันทำให้ผ่านม่านพลังเจ็ดสิบสองชั้นที่กั้นระหว่างเซเรเทกับวังราชันวิญญาณได้มันปกป้องเจ้าจากการเสียดสีมันมีพลังป้องกันที่ยอดเยี่ยมที่สุดกว่าเสื้อผ้าไหนๆที่ยมทูตจะหาใส่ได้แต่ทว่าช่วงเวลาที่เจ้านั้นได้ผ่านม่านพลังทั้งเจ็ดสิบสองชั้นนั้นมา หกพัน วินาทีนี้มันจะเปิดค้างอยู่ก็คือเสื้อที่อิจิโกะนั้นใส่มาครับมันเป็นชุดโอเคนครับซึ่งสามารถเปิดประตูในการเดินทางเนี่ยได้ถึง หกพัน วินาทีซึ่งมันก็จะเทียบเข้ากับหนึ่งร้อยนาทีครับหรือว่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนั่นเองครับที่ประตูนี้จะเปิดอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าโยบัตนั้นก็จะใช้โอกาสนี้ในการบุกวังราชันวิญญาณนั่นเองล่ะครับ อิจิโกะนั้นก็หัวร้อนที่ครับก็ได้กระโดดไปหาโยบัตเพื่อที่จะกัดขวางแต่ดูเหมือนว่าหมัดอันทรงพลังของมิดิน่านั้นก็จะได้ต่อยไปยังอิจิโกะแบบเต็มๆครับพร้อมกับพวก sternritter อีกแปดคนครับที่เข้ามาช่วยในการขวางเอาไว้นายคุปนั้นก็ได้สาดพลังเข้าใส่โรเบิร์ตนั้นก็ได้ชักปืนออกมายิงบัตบีนั้นก็ได้โจมตีมาจากทางด้านหลังเบอร์เนอร์ฟิงเกอร์แบบหนึ่งนิ้ว แต่ยังทันพอดีครับซาบิมารุของเรนจินั้นก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้เรนจินั้นก็ได้เข้ามาขวางการต่อสู้เพื่อที่จะให้อิจิโกะนั้นไปหาโยบัต และตอนนี้เรนจิก็ได้มาพร้อมกับเบียคุยะรูเคียอิกาคุยูมิจิกะและก็ฮิรากิด้วยพวกเขานั้นก็เข้ามาสมทบพอดีครับ เรนจินั้นก็ได้บอกให้อิจิโกะเนี่ยตามโยบัตไปพวกเขานั้นก็จะกัดขวางให้เอง บัตบีนั้นก็ได้นับว่ามียมทูตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนแต่ดันไม่มีพวกที่เป็นระดับของสงครามพิเศษเลยบัตบีนั้นนะครับจึงคิดที่จะปิดจากตรงนี้ให้มันจบจบไปก็โอเวอร์นะครับคิดว่าตัวเองนั้นเก่งมากแล้วสิ ขณะที่กำลังจะใช้ Burner Finger เปิดก่อนได้เปรียบกับอิกคุนั้นก็ได้ปลดปล่อยชิไคกระโดดเข้าโจมตีบัตบีไปเต็มๆครับบัตบีนั้นก็สามารถเคลื่อนที่นะครับถอยไปได้พร้อมกับคว้าธนูออกมาจะยิงแต่ลูเคียก็ได้ใช้น้ำแข็งของเขานะครับแช่แข็งเอาไว้ซะก่อน ฝั่งของยมทูตนั้นก็ต้องการที่จะกัดขวางนะครับพวกควินซี่ตรงนี้นะครับไว้อย่างเต็มที่แต่พวกควินซี่ตรงนี้นะครับมันก็ต้องการที่จะไล่ตามอิจิโกะไปนะครับต้องการจัดการกับสงครามพิเศษให้ได้พวกควินซี่นั้นก็เลยได้ใช้ควินซี่วอร์แตนดิสมันได้ถูกเปิดใช้งานโดยควินซี่ทั้งแปดคนและก็ได้เข้าตะลุมบอลกันทีครับงานนี้ก็น่าจะสนุกมากเลยนะครับพวกเขาก็ได้ใช้ควินซี่วอร์แตนดิสแล้ว ฝั่งของอิจิโกะครับที่ได้พุ่งมานะครับอย่างที่อยู่ของโยบัตครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเข้ามานะครับได้ใกล้แล้วแต่ดันมีลูกธนูของอิจิดะนั้นก็มาขัดขวางเอาไว้ อิจิโกะมันก็ stun ไปห้าวิครับทำไมนายถึงไปอยู่กับพวกมันกลับไปซะคุโรสกิเจ้าหยุดฝ่าบาทไม่ได้หรอกอย่ามาทิ้งชีวิตเอาไว้ที่นี่ ฉันถามนายอยู่นะทำไมนายมาอยู่ที่นี่ตอบมาสิคำตอบก็คือลูกธนูครับลิกเรเจนลูกธนูนับหมื่นนับแสนดอกนั้นได้พุ่งมายังตัวของอิจิโกะราวกับห่าฝน ซึ่งในตอนนั้นเองครับก็จะมีอิโนเอะและแชทครับที่เปิดประตูการันต้านั้นออกมาสามคายโล่สวรรค์นั้นก็สามารถปกป้องอิจิโกะได้ อิชิดะคุงอิโนเอะนั้นพูดขึ้นพร้อมกับท่าทางที่ดูเสียใจมากที่ทุกอย่างนั้นครับต้องมาเป็นแบบนี้ อย่างอื่นในตอนนี้นะครับผมไม่ค่อยสนนะแต่ร่างของแชทเนี่ยมันใส่ชุดนี้และดูเท่มากเลยนะ โยบัตนั้นก็อาจจะเห็นนะครับสิ่งที่ทำให้อิจิดะนั้นดูลำบากใจครับก็เสมือนว่าเป็นการให้พวกเขานั้นบอกลากันครั้งสุดท้ายดีกว่าและก็ไม่อยากที่จะให้มีการต่อสู้อะไรตรงนี้มากหรอกโยบัตฮัตวานและก็อิจิดะนั้นก็ได้ลอยตัวนะครับขึ้นไปบนลำแสงที่ฮัตวานนั้นได้สร้างขึ้นครับมุ่งหน้าสู่วังราชันวิญญาณ อิจิโกะในตอนนี้ครับก็ไม่สามารถที่จะขัดขวาง yhwach ได้ครับเพราะว่ามีลูกธนูของอิจิดะนะครับที่ยิงขวางเอาไว้นะครับก็ไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้ครับ อิจิโกะนั้นก็ได้นั่งลงครับและดูเหมือนว่าจะมีความเสียใจครับและก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ อิโนเอะนั้นก็ได้เข้ามาปลอบใจนะครับว่าอิจิดะนั้นก็ดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะไม่สี่บอสของมันก็คงที่จะแข็งแกร่งสุดๆเช่นกันส่วนเจ็ตนั้นนะครับก็ได้เข้ามาแล้วก็ยกร่างของอิจิโกะนั้นเขวี้ยงออกไปเต็มแรงเลย ทำบ้าอะไรของนาย นายนั่นแหละจะมาตกใจอะไรกันอยู่มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกอิจิดะได้เลือกฝ่ายนั้นแล้วเขาคงคิดดีแล้วล่ะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราต่อไป นั่นน่ะสิอิจิโกะนั้นเริ่มคิดได้เจ้านั่นมันหัวรั้นเกินกว่าที่จะเกลี้ยกล่อมได้ง่ายๆอยู่แล้วใช่แล้วอย่างนั้นเราต้องไล่ตามมันไปเพื่อที่จะตามหาเหตุผลฉันจะขัดขวางหมอนั่นแล้วฟาดหน้าหมอนั่นแล้วพากลับมา ซึ่งตอนนี้เองที่อุราระนั้นก็ได้มาที่นี่ด้วยครับและบอกว่าเหมือนจะมาสายนิดหน่อยนะก็ไม่นิดละครับอุราระนั้นก็มาที่นี่เพื่อที่จะบอกว่าก็นั้นจะหาตั๋วไปวังราจันวิญญาณให้ก็ประมาณว่าจะพาอิจิโกะเนี่ยไปวังราจันวิญญาณให้นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมพวกเขานั้นถึงไม่สามารถที่จะไล่ตาม yhwach ไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้ประตูนั้นก็ยังคงเปิดอยู่ครับมันมีเวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีครับและก็น่าจะยังไม่หมดเวลาในตอนนี้ครับแต่ทำไมพวกเขานั้นถึงตามไปไม่ได้อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ส่วนทางฝั่งของยมทูตกับ Quincy ครับที่ได้ตะลุมบอลกันอยู่เรนจินั้นก็ดูเหมือนว่าจะได้เปิดใช้บังไคแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้สู้อยู่กับ sternritter นะครับที่มีพลังของ Quincy วอร์แตนดิสด้วยซึ่งมันก็ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับขณะที่พวกเขานั้นพูดถึงเรื่องของอิจิดะบัตบีนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่จริงพวกเขานั้นก็ไม่ได้ชอบหน้าอิจิดะเอาเสียเลยแต่จะทำยังไงได้หากว่าอยากที่จะฆ่ามันก็เจิญเลย เรนจินั้นก็ได้พูดขึ้นว่าเลิกพูดไร้สาระได้แล้วเจ้าหงอนไก่บลูลี่ซะขนาดนี้นะครับกับทรงผมโมฮอคนะครับสุดล้ำสมัยของบัตบีนะครับทำให้บัตบีนั้นก็เดือดจัดมากครับข้าจะฆ่าเจ้าแต่เดนจินั้นก็กลับคำว่าคิ้วของเจ้ามันก็ดูเท่นะข้าเข้าใจผิดเองมันเป็นแฟชั่นสินะแต่ไม่ทันและเฟย Burner Finger แบบสี่นิ้วนั้นได้พุ่งโจมตีไปเต็มๆครับแต่ผลการต่อสู้นั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ yhwach นั้นก็ได้บุกไปที่วังราจันวิญญาณแล้วและการต่อสู้ตรงนี้ก็ยังคงสนุกอยู่ครับแต่ผมนั้นก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใน อี พี นี้ ก็คงไม่มีอะไรที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับในคลิปนี้หากเป็นอนิเมะนะครับจากนี้ผมคิดว่ามันคงสนุกมากๆเลยนะครับในการตะลุมบอลกันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับลาแล้วครับขอบคุณครับ